안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทั้งสองสาวจาก BLACKPINK นะครับที่เมื่อคืนเนี่ยได้มีการปล่อยตัวคอนเซปต์ทีเซอร์ออกมาเป็น สอง คนแรกเป็นตัวแทนจาก BLACKPINK นะครับกับ Pink Venom Jennie Concept แล้วก็ Pink Venom Jisoo Concept นะครับหลังจากที่ปล่อยคลิปวิดีโอคอนเซปต์ทีเซอร์นี้ออกมานะครับซึ่งความยาวของทั้งสองคลิปวิดีโอจากทั้งสองสาวเนี่ยก็มีความยาวเพียงแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้น แต่ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยด้วยซ้ำแต่ว่ายอดวิวเนี่ยทะลุ หนึ่ง ล้านไปแล้ว ทุกคนอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ทีเซอร์คอนเซปต์เท่านั้นไม่ได้ใช่ ไม่ใช่ทีเซอร์ เอ็ม วี นะครับ แต่ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นรวดเร็วมากๆ และแฟนๆเนี่ยรอคอยทุกๆสี่ทุ่มเลย ว่าจะมีอะไรปล่อยออกมาหรือเปล่า ยิ่งเป็นคอนเซปต์ทีเซอร์ที่เป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ แฟนๆเนี่ยยิ่งชอบเลย เพราะว่าจะได้เห็นความเคลื่อนไหวได้เห็นภาพรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับคอนเซปต์ทีเซอร์เนี่ยได้ชัดเจนมากๆ และในคลิปวิดีโอ สิบห้า วินาทีนี้ก็เป็นอะไรที่น่ามองแล้วก็สวยงามมากๆเลยสำหรับทั้งเจนนี่แล้วก็จีซู เพราะว่าลุคนี้นะครับแทบจะไม่ค่อยได้เห็น BLACKPINK เนี่ยแต่งตัวกันแบบนี้เลยในการคัมแบ็กหรือว่าในการปล่อยผลงานเพลง แต่ถ้าว่าเป็นในหน้าที่หรือว่าตำแหน่งของคุณแม่ค้าระดับโลกเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับที่จะได้เห็น BLACKPINK นั้นแต่งตัวที่แปลกไปจากปกติ แต่ว่าในการทำคอนเซปต์นี้นั้นเนี่ย BLACKPINK นะครับแต่งตัวที่เก๋ขึ้นมากๆ แล้วก็มีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นที่สำคัญนะครับคอนเซปต์เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยจริงๆ จึงทำให้ยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในตอนนี้นั้นผ่านมาแล้ว สิบ ชั่วโมงนะครับที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้ ยอดวิวของเจนนี่นะครับคลิป Pink Venom Jennie Concept Teaser เนี่ยมียอดวิวสูงถึง สี่จุดแปด ล้านวิวนะครับแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง หนึ่ง ล้านกว่าไลค์เลย แถมที่สำคัญนะครับในคลิปวิดีโอใต้คลิปเนี่ยก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมแล้วก็พูดถึงลุคใหม่ของเจนนี่มากถึง หกหมื่น กว่าคอมเมนต์นะครับหลายๆคนเนี่ยมาพูดถึงเจนนี่กับความแซ่บของเจนนี่ในชุดนี้นะครับที่มีความแซ่บขึ้นมากๆโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากๆแล้วก็ยังคง fierce ผสมกับความซนๆเหมาะกับเจนนี่มากๆเลยนะครับของพี่ใหญ่จีซูเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับในตอนนี้ผ่านมาแล้ว สิบ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านไลค์นะครับแล้วก็มียอดวิวเนี่ยสูงถึง ห้าจุดห้า ล้านวิวเลย เป็นอะไรที่ปังมากๆเลยนะครับคลิปวิดีโอความยาวเพียงแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้น แต่ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและของพี่จีซูเนี่ยก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันมากถึง หกหมื่น กว่าคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยต่างคอมเมนต์ว่าจีซูนั้นเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งทั้ง visual ทั้ง vocal ดีนะครับ เป็นอะไรที่ปังมากๆลุคนี้ของจีซูเนี่ยคือเด็ดสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับกับลุคใหม่ของ BLACKPINK แบบเต็มตัวหลังจากที่คาดเดากันว่าชุดของ BLACKPINK จะเป็นยังไงในชุดสีชมพูเหล่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับสำหรับ สอง ชุดของ BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นเจนนี่แล้วก็จีซูทั้งแซบทั้งเก๋ทั้ง fierce ทั้งมีความแฟชั่นในตำแหน่งแม่ค้าระดับโลกแล้วก็ผสมผสานกับตำแหน่งนักร้องระดับโลกเนี่ยได้ดีมากๆเลย หากใครเนี่ยที่ชื่นชอบสองลุคนี้ของทั้งเจนนี่แล้วก็จีซูนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วย และที่สำคัญนะครับในตอนนี้ยอดวิวของคลิปวิดีโอทีเซอร์คอนเซปต์ตัวนี้เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นการต้อนรับการกลับมาของทั้ง สี่ สาวได้ดีมากๆ หลังจากตอนนี้นะครับก็มารอดูกันดีกว่าว่าสี่ทุ่มของคืนนี้นั้นจะเป็นคิวของโรเซ่แล้วก็ลิซ่าที่จะมาในชุดสีชมพูแบบเดียวกัน หรือว่าจะไปในชุดใหม่นะครับที่เป็นคอนเซปต์ที่ สอง ก็มารอดูกันนะครับ คลิปนี้อมก k-pop นั้นแวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วมารอดูคืนนี้สี่ทุ่มกันนะครับ ว่าคอนเซปต์ทีเซอร์ของลิซ่าแล้วก็โรเซ่นั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ อันยอง